โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ เพื่อที่จะไปถึงสภาพคำอาทิตย์ของลูก ให้เพิ่มพลังของการควบคุมและมาเป็นผู้ปกครองตัวลูกเอง วันนี้บัพดาดากำลังมองดูลูกๆที่รักพิเศษอันสูงศักดิ์ของท่านทุกคนในทุกๆที่ ลูกผู้ที่ได้รับความรักจากพระเจ้า ลูกๆไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับความเสน่หาและความรักของพระเจ้าลูกไม่กี่คนมากๆที่จะมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะได้รับโชคเช่นนั้น ในการที่ได้เห็นลูกๆที่มีโชค บัพดาดาได้รับความยินดี การอยู่อย่างเป็นลูกที่สูงศักดิ์ก็คือเป็นเจ้าชาย หมายถึงการเป็นลูกราชา ลูกลูกพิจารณาตัวลูกเองเป็นราชาไหม ชื่อของลูกนั้นก็คือราชาโยคีการเป็นราชาโยคีก็หมายถึงการเป็นลูกผู้ที่เป็นเหมือนกับราชา ลูกลูกคือราชาในเวลาปัจจุบัน และเป็นราชาในอนาคตด้วยเช่นกัน ลูกลูกมีประสบการณ์ในสถานะอันสูงศักดิ์สองชั้นของลูกไหม ลูกแต่ละคนควรจะทดสอบตัวลูกเองแล้วดูไม่ว่าลูกนั้นเป็นราชา หรือไม่ลูกสามารถที่จะปกครองตัวลูกเองได้ไหม คนรับใช้ของลูกทั้งหมดกำลังทำงานอยู่ในอาณาจักรของลูกตามคำสั่งของลูกไหม ลูกรู้ว่าคุณสมบัติพิเศษของราชาคืออะไรไม่ใช่หรือ ให้ถามตัวลูกเองไม่ว่าลูกนั้นมีทั้งพลังของการปกครองและพลังของการควบคุม คนรับใช้ของลูกทั้งหมดที่อยู่ในอาณาจักรอยู่ภายใต้การควบคุมของลูกไหม วันนี้บัพดาดากำลังทดสอบพลังการควบคุมและพลังการปกครองของลูก ท่านเห็นอะไร ลูกๆทั้งหลายรู้สิ่งนี้อย่างแน่นอน บัพดาดาเห็นว่า ไม่ใช่ทุกคนจะมีอาณาจักรที่สม่ำเสมอและอาณาจักรที่ไม่แตกแยก มันควรจะอยู่อย่างสม่ำเสมอและมันยังได้รับการรบกวนบ่อยๆทุกขณะ ทำไมเล่า แทนที่จะปกครองตัวลูกเองตลอดเวลาลูกพยายามที่จะไปปกครองผู้อื่นและนี่ก็ยังรบกวนอาณาจักรของลูก เมื่อการสัมผัสทางกายของลูก กลับมาพึ่งพิงอยู่กับสิ่งภายนอก มันบ่งชี้ว่าลูกนั้นพยายามที่จะปกครองคนอื่น มันหมายความว่าลูกนั้นกำลังได้รับอิทธิพลโดยอาณาจักรของมายาลูกนั้นได้มาเป็นผู้ที่พึ่งพิงของคนอื่นๆพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกพิจารณาดวงญาณที่สร้างอุปสรรคว่าเป็นครูของลูกและเรียนรู้บทเรียนจากพวกเขาและขณะเดียวกันจงมาเป็นตัวของประสบการณ์ อย่าได้เห็นดวงญาณผู้ที่มาเป็นเครื่องมือที่สร้างอุปสรรคว่าเป็นดวงญาณผู้ที่สร้างอุปสรรคแต่ให้พิจารณาดวงญาณเช่นนั้นเป็นดวงญาณเครื่องมือผู้ที่สอนบทเรียนให้กับลูกที่สามารถทำให้ลูกๆนั้นเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ให้พิจารณาพวกเขาว่าเป็นครูของลูกผู้ที่จะ ทำให้ลูกมีประสบการณ์ เมื่อลูกพูดว่าผู้ที่ประณามลูกนั้นเป็นเพื่อนของลูกต่อมาผู้ที่ทำให้ลูกนั้น ข้ามอุปสรรคไปได้แล้วทำให้ลูกนั้นมีประสบการณ์ก็เป็นครูของลูกเพราะฉะนั้นแทนที่จะมองดูที่ดวงญาณ ผู้ที่สร้างอุปสรรคด้วยสายตาเช่นนั้นให้พิจารณาพวกเขาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ลูกนั้นข้ามอุปสรรคไปได้ตลอดเวลาและเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ลูกนั้นไม่สั่นคลอน อำนาจของประสบการณ์ของลูกนั้น จะเพิ่มขึ้นในหนทางเช่นนี้ได้ คติพจน์ในวันนี้จบสิ้นแฟ้มของการพร่ำบ่นแล้วจงมาเป็นผู้ที่ดีเลิศและสุภาพเรียบร้อยอัจฉะโอมชานติ